เรื่อง อาคันตุกะภิกษุ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุผู้อาคันตุกะหลายรูป ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นัครังยถา เป็นต้น พวกภิกษุไปกรุงสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระศาสดา ได้ยินว่าพวกภิกษุเหล่านั้นเข้าจำพรรษาอยู่ในปัจจันตนครแห่งหนึ่ง ได้เป็นอยู่สุขในเดือนแรก ในเดือนท่ามกลาง พวกโจรได้มาปล้นบ้านอันเป็นที่โคจรของภิกษุเหล่านั้น จับชาวบ้านเป็นเชลยไป จำเดิมแต่กาลนั้น มนุษย์ทั้งหลายได้พากันมาปฏิสังขรณ์ปัจจันตนครนั้น เพื่อประโยชน์จะป้องกันพวกโจร จึงไม่ได้โอกาสจะอุปถากภิกษุเหล่านั้นอย่างแข็งแรง พวกภิกษุเหล่านั้นจำพรรษาหาความสำราญมิได้ ครั้นออกพรรษาแล้ว ได้ไปสู่กรุงสาวัตถีเพื่อจะเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมพระศาสดาแล้ว นั่งณที่สมควรส่วนหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามสุขทุกข์กับภิกษุเหล่านั้น พระศาสดาทรงทำการปฏิสันถานกับภิกษุเหล่านั้น ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพากันอยู่สบายหรือ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า พระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์อยู่สบายแต่ในเดือนแรกเท่านั้น ในเดือนท่ามกลาง พวกโจรได้ปล้นแล้ว จำเดิมแต่กาลนั้น มนุษย์ทั้งหลายพากันปฏิสังขรณ์นคร ไม่ได้โอกาสจะบำรุงอย่างแข็งแรง เพราะฉะนั้นพวกข้าพระองค์จึงจำพรรษาหาความสำราญมิได้ จึงตรัสว่า ช่างเถิดภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าได้คิดเลย ธรรมดาว่าความอยู่เป็นสุขสำราญตลอดกาลเป็นนิจ อันบุคคลหาได้ยาก ธรรมดาว่าภิกษุรักษาอัตภาพนั่นแหละ เหมือนกับพวกมนุษย์เหล่านั้น คุ้มครองนครฉะนั้นย่อมควร ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ท่านทั้งหลายควรรักษาตน เหมือนกับพวกมนุษย์ป้องกันปัจจันตนคร ทั้งภายในและภายนอกฉะนั้น ขณะอย่าเข้าไปล่วงท่านทั้งหลายเสีย เพราะว่าชนทั้งหลายผู้ล่วงเสียซึ่งขณะเป็นผู้เบียดเสียดกันในนรก เศร้าโศกอยู่ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสันตระพาหิรังเป็นต้น ความว่าภิกษุทั้งหลาย ปัจจันตนครนั้น อันมนุษย์เหล่านั้นช่วยกันทำที่มั่นทั้งหลายมีประตูและกำแพงเป็นต้น ชื่อว่าทำให้มั่นในภายใน เขาทำที่มั่นทั้งหลายมีป้อมและคูเป็นต้น ชื่อว่าทำให้มั่นในภายนอก เพราะเหตุนั้น ปัจจันตนครนั้นจึงเป็นเมืองที่พวกมนุษย์ทำให้มั่นทั้งภายในและภายนอก รักษาแล้วฉันใด ก็พวกท่านจงเข้าไปตั้งสติไว้ จงปิดทวารทั้งหก อันเป็นภายใน ไม่ปล่อยสติซึ่งรักษาทวาร ทำอายตนะภายในหกเหล่านั้นให้มั่น ด้วยการไม่ถือเอาโดยประการที่อายตนะภายนอกหก ซึ่งยึดถืออยู่ จะเป็นไปเพื่อขจัดอายตนะภายในเสีย ไม่ละสติที่รักษาทวาร เพื่อไม่ให้อายตนะภายนอกเหล่านั้นเข้าไป ประพฤติอยู่ ชื่อว่า รักษาตนไว้ฉันนั้น บาทพระคาถาว่า คโนโวมา อุปปัจจคา ความว่า ก็ผู้ใดไม่ปกครองตนอย่างนั้น ขณะนี้แม้ทั้งสิ้น คือ ขณะเป็นที่บังเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้านี้ ขณะบังเกิดในมัชฌิมประเทศ ขณะอันได้สัมมาทิฏฐิ ขณะไม่ขาดแคลนแห่งอายตนะทั้งหกประการ ย่อมก้าวล่วงเสียซึ่งบุคคลผู้นั้น ขณะนั้นจงอย่าก้าวล่วงท่านทั้งหลายไปเสีย บทว่า คณาตีตา เป็นต้น ความว่า เพราะว่าบุคคลเหล่าใดล่วงเสียซึ่งขณะนั้น แล้วขณะนั้นล่วงเสียซึ่งบุคคลเหล่านั้น ชนเหล่านั้นเป็นผู้เบียดเสียดกันในนรก คือบังเกิดในนรกนั้นแล้ว เศร้าโศกอยู่ ในการจบเทศนา ภิกษุเหล่านั้นเกิดความสังเวชตั้งอยู่ในพระอรหัตผลแล้ว ดังนี้แล เรื่องอาคันตุกะภิกษุ จบ